เดือดแล้วนะฮะสุกแล้วสวยงามแล้วลูก
ค่ะ
เดือดแล้ว หนึ่งสอง
อื
สาม
มนี่
โบ๊ะ
นะ
ต้นหอมกับใบกะเพรา
สามโล
เสร็จแล้วตอนนี้ฉันจะโรยพริกแห้งไป
ค่ะ
พร้อมด้วยใบมะกรูด
อืม สีสัน เอ๊ะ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 
ความสุขที่คุณทำได้ที่คุณเฮ็ดได้ค่ะทุกคน จับดีๆนะนาง ค่อยๆคนค่ะ ค่อยๆจุ่มน้องลงไป หัวเหงื่อไหล เออโคตรไปโคตรไป อืมโคตรไปโคตรไป ใส่พริกแห้งไปมันจะมีสีสันมาก ใครอยากกินลูกโดดก็กินไป ใส่ต้องรับทำกับข้าวงานบุญแล้วว่าฉันนี่ กระทะนะใหญ่ๆนะ จับดีๆนะลูก โอ้ย มันจะยากนิดนึงค่ะเพราะว่ากระทะมันใหญ่ เราก็จะกดน้องให้จมความร้อนพอ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดำ ถ้ามันไม่ร้อนนะใบกะเพรามันจะดำ โอ้ยราดเขาคนละจานละจานวันนี้มีเอ็กต้าด้วยไง ไม่ต้องทำหรอก มีนะ ป้าป้าเขาที่ตบมือน่ะเอ็กต้าที่คอยนั่งตบมือน่ะ ทำไปเผื่อเขาด้วย ว่าเขาก็อยู่กับเรามาเป็นสิบสิบปีละ ราดคนละถ้วยละถ้วยเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะดำ มันยังไม่โสมดี มันยังไม่โสมดีเท่าไหร่ ไม่กล้าโกยฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวฟั่ม
อืม
ต้องมีมันเยอะนิดนึงวันนี้น้ำวันนี้ใส่น้ำมันขวดหนึ่งเลยนะ เพราะว่ามันจะต้องมีรสชาติของเป็นการผัด
ค่ะ หมูก็น้อยนะคุณแม่
โอเค ฮะ
เพราะว่าหมูมันเยอะ
หมูเยอะหน่อไม้กลายเป็นน้อยไปแล้ว
แต่ว่าก็สีสันสวยงาม
เต็มที่แล้วค่ะวิ่งหาซื้อแถวนี้ กำลังสรรกำลังน่าค้นหา
อืม
โอเคเรียบร้อย ตักใส่ หม้อมาตักไว้ใส่บาตร ให้ตายาย แล้วก็แบ่ง เหมือนเดิม เพื่อนบ้านรปภ แล้วก็ไปวพสตุระอ <laughs> เหงื่อแตกเลย